เครื่องดัดเหล็ก OPOR นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มตั้งองศานะครับ ถ้าเราจะดัดฉากเราเลื่อนมาที่ 90 องศาตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ใช้ตัวบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มกดในการใช้งานนะครับ กดแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำงานตามองศาที่เราตั้งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกสำหรับดัดเหล็ก 16-25 มิลนะครับ วิธีการคือใส่เหล็กช่องนี้นะครับ ถ้าจะดัดเหล็ก 25 มิลนะครับ ใช้หกเหลี่ยมที่เราแถมให้เนี่ยขันตัวแป้นนี้ออกนะครับ หมุนมาให้เหล็กมันวาง ขนานกับ แผ่นเครื่องดัดเหล็กตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเอาไว้สำหรับในการวางเหล็กเวลาดัดเหล็กปอกครับ ชุดลูกนี้ครับ ตัว 12-16 มิล วิธีการดึงออก นี่ฮะ พอวางเนี่ยเหล็กมันจะเสมอแนวกับตัวแป้นที่เอาไว้สำหรับดัดเหล็กปอกตัวนี้ครับ แนวนี้ครับ อันนี้สำหรับไว้ดัดเหล็กปอก ถ้าเราจะดัดเหล็ก 16-25 มิล ถ้าจะไม่ให้เหล็กมันขูดผิวตรงพื้นตรงนี้นะครับ ให้มันได้ระดับเดียวกันก็เอาหกเหลี่ยมขันตัวนี้ออกแล้วก็บิด แล้วก็วางเหล็กตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้เวลาดัดเหล็ก 12-16 มิลเนี่ยในร่องช่องกลางอย่างเดียวนะครับ ห้ามใส่ร่องนี้นะครับ เพราะมันจะไม่รับเหล็ก มันจะทำให้ประกันขาดด้วยครับ ทำให้ตัวเฟืองเนี่ยมันรูด ถ้าเราใส่เหล็กช่องนี้นะครับ ห้ามเด็ดขาดเลย ตัวนี้ถ้าผ่ากลางให้ใส่ร่องกลางอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ครับ ใส่เหล็กช่องนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นสวิตช์เท้านะครับ สวิตช์เท้าก็คือว่ามันจะมีปุ่ม จะมีหัวเสียบตัวนี้นะครับ เราดึงจุกออก แล้วเราก็เสียบ แล้วก็หมุนนะครับ ตัวนี้หมุนให้แน่น แล้วเวลาใช้งานเราก็ใช้เท้าเหยียบเหยียบแล้วปล่อย มันก็จะวิ่งตามองศาที่เราตั้งเลย ตัวนี้นะครับ จะวิ่งตามองศาที่เราตั้ง ก็จะ ดัดตามองศา กดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อย ห้ามกดเหยียบค้างนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม safety ถ้ากดไปเนี่ย ระบบจะตัดการทำงานนะครับ เวลาใช้งานก็คือว่าหมุน มาทางขวาจะมีสปริงเด้งออก ถ้าจะใช้งานได้ตามปกติ ก็จะมีรายการบอกที่หน้าเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาดัดเหล็ก 16-25 แล้วก็นี่คือดัดเหล็ก 12-16 มิลนะครับ ช่องนี้ ถ้าตัวไหนไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้นะครับ เป็นเบอร์ผม อ๋อจะมีตัวสำหรับดัดเหล็กปลอกนะครับ 4-9 มิล ตัวนี้จะเป็นลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่เนี่ย จะต้อง ใส่เป็นตัวลูกวิ่ง ลูกวิ่งก็คือตัวนี้ เราเอาหกเหลี่ยมขันออก แล้วก็ดึงลูกเดิมเนี้ยออก แล้วใส่ลูกใหญ่แทน มันจะมีแกนอยู่ตรงกลางนะครับสองลูกใหญ่ แล้วก็ ส่วนแกนกลางจะเป็นลูกเล็กตัวนี้ จะมีเลเซอร์ยิงบอกไว้อยู่นะครับ ว่าเป็น สำหรับดัดเหล็ก 4-9 มิล แล้วก็สวมร่องกลาง ตรงนี้นะครับ สวมร่องกลางไปเลย ก็จะมีผ่ากลางไว้เหมือนกันครับ นี่นะครับ ใส่ร่องกลาง ถอดตัวนี้ออก ตัวนี้เป็นลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่ อันนี้ก็ใส่ลูกเป็นลูกเล็ก ดัดเหล็กปอกก็ใส่ช่องกลางเหมือนกัน ครับ